สวัสดีครับวันนี้ก็FORD RANGER นะครับ มา ใส่โบรอนกันนะ เดี๋ยวไปชมนะครับ Ranger ว่าจะออกจากสวนได้เปล่าครับเพราะว่า น้ำโคตรเยอะเลยนะแปลงนี้ เดี๋ยวไปดู Ranger ออกจากสวนได้เลยครับแม่งโคตรเหนื่อยครับนี่ก็คือเส้นทางนะครับ เส้นทาง บรรทุกปาล์มนะแต่วันนี้เราไม่ได้มาบรรทุกนะครับนี่เกียร์หนึ่งนะไปได้อ๋อไปแบบ ไปได้นะเกียร์หนึ่ง สบายๆนะครับทาง รถไม่ได้หนักอะไรมากนะบรรทุกปุ๋ยประมาณ10กระสอบได้มั้งโบรอน กระสอบละ25 โลนะ10 สอบก็250ได้มั้งใช่ไหม25 โลนะคูณ10ก็ไป เฮ้ยใช่ นะ พอเราใส่มาเกือบหมดแล้ว ไปนี่น้ำโคตรเยอะเลย โคตรเหนื่อยนะครับใส่โบรอน เดี๋ยวจะให้ดูเล็กๆน้อยๆนะว่าผมใส่โบรอนยังไงนะ เดี๋ยวก็ไปดู Ranger นะลุยโคลนกันได้เลยนะ นี่ครับก่อนอื่นก่อนจะไปดู Ranger ลุยโคลนนะนี่ก็คือผมใส่โบรอนนะจะใส่4จุดนะครับ4ช้อนใหญ่ๆเลย1 2แล้วก็3 4เดี๋ยวไปดูโบรอนในรถกันครับนี่ครับหน้าตาของโบรอนนะมาดูโบรอนก่อนที่จะไปลุยโคลนกัน นี่ครับผมจะใส่ช้อนใหญ่ๆแบบนี้เลยนะ4ช้อนนะครับ เอาประมาณนี้แล้วกันนี่หน้าตาของโบรอนเดี๋ยวโชเฟอร์เดี๋ยว ก็เป็นปาล์มสูงนะครับ อย่าเพิ่ง ยังไม่ได้ถ่ายเลยจะรีบไปไหนนี่เส้นทางนะครับ โคตรเละเลยนะไม่รู้จะออกได้เปล่านะตอนมานี่ก็มาได้นะครับ ตอนออกเราจะออกทางนี้นะทางเละๆแบบนี้เลยไม่รู้จะไปได้หรือเปล่านะ ก็ได้ดูความมันกันแน่นอน นะ หลังจากไม่ได้ลุยโคลนกันมานาน โอเคเอาเดี๋ยวไปดู Ranger ไม่รู้จะติดหรือเปล่านะติดก็ได้ให้รีโวมาลากกันเลยทีเดียวเชียวนะ เกียร์สองเลย <laughs> ไอ้โชเฟอร์ สวยแล้ว สวยแล้ว ไอ้โชเฟอร์ปิดลาย โชเฟอร์ปิดลาย เหี้ยแล้ว เหี้ยแล้วครับ ไอ้โชเฟอร์มันปิดลายนะ โอ้ยเกือบไม่รอดตาย แม่เจ้าตากล้องใจหายแวบเลยไอ้โชเฟอร์มันเลี้ยวผิดนะ
ไม่มันลื่น
โอ้โห ผมนี่แทบช็อกเลยเอาไปดูข้างหน้าอีกนิดนึง เวนเลยกูนี่ใจหายแวบเลย ไม่ใช่อะไรครับเดี๋ยวคนที่ขับรีโวมาจะด่าเอาเลย ว่าเล่นเหี้ยอะไรกันนะครับ อย่าเพิ่งไปก่อนนะเดี๋ยวค่อยๆก่อน ใจหายแวบเลยเมื่อกี้นะครับ ปกติมันเลี้ยวเข้าได้เลี้ยวไม่เข้า เดี๋ยว เอาไปเลยไปเลย นี่ก็คือกับ SA 2000 นะครับ Ranger กับ SA 2000 นะ VS ทางออกนอกสวนนะ ไปเลยไปเลย ก็คือฝนตกมาหลายวันแล้วนะครับ ทำให้ทางเฉอะแฉะกันเลยทีเดียวเชียว แม่เจ้า นี่ถ้าไม่ได้ SA 2000 นี่เกือบตายนะครับ แม่เอ้ย เจ้าประคุณ มีปุ๋ยถ่วงด้วยนะก็อาจจะไปได้ง่ายนะ10 กว่าสอบ นี่เส้นทางนะ โอเคนะครับก็จะประมาณนี้กันเป็นทางออกนอกสวนนะ ใส่โบรอนกันวันนี้ โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าเป็นคลิปสั้นๆนะ ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างนะครับใส่ปุ๋ยโบรอนนะ เลยไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปนะเอานี่ถ่ายให้เพื่อนได้รับชมนะนี่โคลนครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะ นี่สาดโคลนกันเลยทีเดียวเชียวไม่ต้องติดสติกเกอร์นะ สาดโคลนครับไม่กระชูถึงนี่เลย โชเฟอร์เลี้ยวไม่เข้าเล็กน้อยโอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้านะเป็นคลิปสั้นๆสวัสดีครับ